อันนี้หลวงพ่อชาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่มีลูกศิษย์พระฝรั่งเยอะแยะมากมาย ท่านมีเทคนิค การสอนอย่างไรครับครับผมอันนี้เป็นคำถามที่ที่ดีเหมือนกันก็ เราจะเข้าใจว่าธรรมะของเราธรรมวินัย ไม่ใช่เรื่องภาษา ภาษาที่เราต้องใช้ในการสอน จริงๆแล้วมันมีไม่มากท่านท่านเองก็ตอบ อย่างนี้ชาวบ้านชาวบ้านจะมาถามท่านก็ ตอบชาวบ้านว่าอ่ะโยม ที่บ้านที่บ้านมีวัวไหม มีควายไหม มีเป็ดมีไก่ไหม โยมก็คงก็พยักหน้ามีวัวมีควายมีเป็ดมีไก่เอาเลยโยมพูดภาษาวัวได้ไหม พูดภาษาควายได้ไหม พูดภาษาเป็ดไก่ได้บ่บ่ได้เขาหน่อยเอาแล้วอยู่กันได้ยังไง สอนเขายังไงเขารู้รู้ยังไงรู้ได้ยังไงว่าเวลากินข้าวเวลาออกไปเวลากลับมา มันเป็นเอง ก็เลยท่านเป็นตัวอย่างแล้วก็ท่านวางขอวัดไว้ให้ เมื่อมีขอวัดแล้วมีกิจวันไม่ตีสามตีระฆังมาร่วมกัน ปัดกวาดเช็ดถูบิณฑบาตอะไรอะไรได้ธรรมะเยอะอยู่ แล้วใช้คำว่าอดทนพระรุ่นแรกๆครับบอกพอเข้าวัดประพงนั่งฟังเทศน์ฟังธรรม หลายชั่วโมง